สำหรับส่วนประกอบก็จะมีอยู่ ห้า ชิ้นหลักๆนะครับ ตั้งแต่ฐานแล้วก็บริเวณนี้ก็จะเก็บฝุ่นเอาไว้จากตัวเครื่องดูดมาเก็บที่นี่แล้วก็ทิ้งทีเดียวนะครับ ชิ้นแรกก็จะค่อนข้างใหญ่หน่อยเป็นฐาน ส่วนชิ้นที่สองนะครับ ตัวนี้จะเป็นบริเวณแปรงปัดเป็นรูปเกลียวนะครับ ฐานด้านล่างนะ บริเวณนี้ก็จะหักงอได้เยอะหน่อยนี่นะครับ หักงอได้ค่อนข้างเยอะเลย ออกแบบมาให้สามารถเข้าใต้ตู้ได้นะครับ แล้วก็ชิ้นที่สามก็จะเป็นตัวเครื่องนะครับ แบตเตอรี่อยู่ตรงนี้ แล้วก็บริเวณที่เป็นทางผ่านดักฝุ่นอยู่ตรงนี้นะครับ ดักฝุ่นแล้วก็สามารถเอาไปเสียบที่ฐานย้อนกลับได้นะครับ แล้วก็ชิ้นที่สี่ครับ จะเป็นแท่งตัวนี้ก็คือก้านนั่นเอง ทำให้สามารถขยายให้ยาวได้นะครับ แล้วก็สุดท้ายสายไฟครับ แล้วก็จะมีอุปกรณ์เสริมอยู่ในกล่องตรงนี้ด้วยนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันทีละชิ้นไปเลย ตัวฐานเนี่ยค่อนข้างใหญ่ครับ สังเกตดูเทียบกับมือผมก็ได้นะครับ บริเวณด้านบนจะมีขั้วอยู่สามขั้ว สามารถที่จะเอาตัวเครื่องมาเสียบแล้วก็ดันฝุ่นย้อนกลับเข้าถังเก็บฝุ่นได้ บริเวณด้านในจะมีถุงอยู่นะครับ เราสามารถเปิดเอาไปทิ้งได้ ตรงนี้ สังเกตดูถุงนะครับ จะเป็นถุงดักฝุ่นทั่วไป คล้ายๆกับถุงดักฝุ่นของเครื่องดูดฝุ่นสมัยก่อนนะครับ แต่ก็ออกแบบมาดีนะ เราสามารถที่จะถอดตรงนี้ไปเททิ้งได้ เขาหนีบเอาไว้แบบนี้เลยนะครับ เป็นถุงธรรมดา ถุงตัวนี้เขาให้มาทั้งหมด สาม ชุด ชุดที่หนึ่งอยู่ในเครื่องเรียบร้อยแล้วนะครับ อีกสองชุดอยู่ในกล่องสีน้ำตาลตรงนู้นนะครับ เวลาที่เราใส่เราก็สามารถที่จะเสียบเข้าไปแบบนี้ เขาจะมีสลักให้เสียบ อ่า แค่นี้ก็เสร็จแล้วนะครับ ในการสวมก็สวมเข้าไปแบบนี้ง่ายๆเลย อ่า นี่นะครับ เสร็จแล้ว ด้านล่างก็เสร็จแล้ว โอเค บริเวณนี้เอาไว้วางก้านของเครื่องนะครับ จะเป็นนุ่มๆยางนะ เวลาที่เราเอาเครื่องมาเก็บนะครับ แล้วก็มีจุดชาร์จแบตอยู่ตรงนี้ ตัวนี้เอาไว้ใส่แบตเตอรี่ ตอนที่เราถอดออกมาแล้วก็เสียบเข้าไปตรงนี้ตอนเก็บเครื่องนะครับ เก็บค่อนข้างง่าย ฐานอยู่ไหนตัวเครื่องก็อยู่นั่นนะครับ เราเสร็จแล้วก็เอามาเข้าฐาน จากนั้นก็วางไว้แบบนั้นเลย ปกติแล้วเราจะเอาไปชันไว้ข้างฝาอะไรพวกนี้มันไม่จำเป็นครับ เพราะว่าเรามีฐานเรียบร้อยแล้วก็เอามาเสียบเข้าฐาน จากนั้นก็ปล่อยให้เขาชาร์จไปนะครับ ด้านหลังบริเวณนี้จะมีขั้วเป็นช่องเสียบสายไฟนะครับ เป็นสายไฟที่เป็นลักษณะคล้ายๆคอมพิวเตอร์ พี ซี ทรงเดียวกันเลย ก็เสียบเข้าไปเสียบไฟบ้านทิ้งเอาไว้แบบนี้เลยนะครับ บริเวณนี้เป็นลมออกกรณีที่เราจะดูดฝุ่นย้อนกลับเข้าถุงเมื่อสักครู่ ฐานก็ค่อนข้างโอเคครับ ดูแข็งแรงดี วัสดุสวย มีแถบสีแดงเนี่ยทำให้ดูโดดเด่นไปด้วยนะครับ ด้านขวามียี่ห้อ Ultenic อยู่ตรงนี้นะครับ ค่อนข้างที่จะดูสวยดี ส่วนด้านล่างก็เป็นแบบนี้ครับ มีฐานเหล็กอยู่ ตรงนี้เป็นนุ่มๆ เป็นยาง เป็นยางกันลื่นนะครับ ตัวนี้เป็นเหล็กค่อนข้างแข็งแรง ทำออกแบบมาได้ดีครับ วัสดุค่อนข้างดูดีครับ ดูดีเกินราคา ปกติแล้วมันควรจะราคามากกว่านี้นะครับ สินค้าทั่วๆไปแค่ผมเคยเห็นเครื่องกำจัดเศษอาหารนี่ก็ราคาหมื่นกว่าบาทนะครับ วัสดุก็ประมาณนี้ แต่ตัวนี้ราคาแค่ ห้าพันห้าร้อย เองนะ ถัดมาเป็นตัวเครื่องครับ ตัวเครื่องจะมี Ultenic อยู่ตรงนี้นะครับ แล้วก็ด้านล่างเป็นแบตเตอรี่ ดูแบตเตอรี่สเปคนิดนึงครับ แบตเตอรี่ ยี่สิบเก้าจุดหก โวลต์นะครับ สองพันห้าร้อย มิลลิแอมป์ เจ็ดสิบสี่ วัตต์ ก็สามารถใช้งานได้ หนึ่ง ชั่วโมงนะครับ ในการถอดแบตเตอรี่คุณต้องดึงตัวนี้ออกมานะครับ เพราะว่าสลักเขาเกาะอยู่ ดึงงัดออกมาแบบนี้แล้วก็ถอดครับ สามารถที่จะเอาไปชาร์จกับตัวแท่นชาร์จได้นะครับ ตอนใส่คุณก็ใส่แบบนี้ เนี่ยครับ ใส่ไปก่อนนะ แล้วก็ดันถอยหลังนะครับ แค่นี้ก็แก๊กแล้ว ตัวเครื่องก็ถือว่าโอเคนะ ไม่ได้หนักมากเท่าไหร่นะครับ แต่ควรจะถือสองมือนะ เพราะว่าถ้าถือมือเดียวเนี่ยกล้ามขึ้นแน่ๆนะครับ มีประกันอยู่ตรงนี้นะครับ เห็นเขาประกันหนึ่งปีนะ ด้านบนบริเวณนี้จะมีปุ่มเป็นปุ่มเปิดแล้วก็ปุ่มปิดในตัวนะครับ หน้าจอจะอยู่บริเวณนี้ ด้านหลังตรงนี้ก็เป็นปุ่มเช่นเดียวกัน เป็นปุ่มในการกดเพื่อที่จะดันฝุ่นออกไปเก็บในถังตรงนู้นนะครับ เวลาที่เราสวมตัวเครื่องเข้ากับถังเก็บฝุ่นคือแท่นฐานเนี่ยเขาจะมาดันเปิดด้านหน้าออกนะครับ ด้านหน้าก็จะถูกเปิดแบบนี้ ฝุ่นก็จะไหลลงนะครับ ไหลออกไปด้านนี้นะครับ เพราะว่าปกติแล้วถ้าเกิดว่าเขาอยู่ตรงเนี้ย เขาจะล็อกอยู่นะครับ จะมีฝาปิดอยู่แบบนี้ แล้วพอเราเปิดฝาปุ๊บเขาก็จะมีแรงดันดันฝุ่นออกไปนะครับ ซึ่งข้อดีของเครื่องนี้นะ ที่ผมชอบก็คือเวลาเขาดูดฝุ่นมาเนี่ยเขาก็จะมีระบบไส้กรอง ห้า ระดับนะครับ ไส้กรองระดับแรกจะเป็นไส้กรองที่เป็นเหล็กนะครับ ตะแกรงเหล็กตรงนี้ดักฝุ่นใหญ่ แล้วก็ข้างในจะมีอีกหลายชั้นเลยที่เขาเขียนไว้หน้าร้านนะครับ จนมาถึงสุดท้ายเนี่ยลมที่จะออกมาหาเราหาจมูกคนใช้งานก็คือเป็น HEPA filter ด้วยนะ ตัวนี้นะครับ เราสามารถถอดออกมาเช็คได้นะครับ ตัวนี้เป็น HEPA filter เหมือนเครื่องฟอกอากาศเลยนะครับ ด้านหลังก็จะเป็นแค่ลมออกเท่านั้นเองไม่มีอะไร ถ้าเกิดว่าคุณต้องการที่จะถอดแทงตรงนี้ไปล้างก็ล้างได้เขาบอกว่าไส้กรองพวกนี้ล้างน้ำได้หมดเลย คุณก็กดตรงนี้ แล้วก็เอาตรงนี้ออกมานะครับ พอเอาออกมาเนี่ยคุณก็จะเห็นเป็นตัวกรองฝุ่นขนาดเล็กเพื่อไม่ให้เข้าไปในมอเตอร์ ก็จะมีกรองตรงนี้เป็นกรองใหญ่กรองอีกอันนึง แล้วกรองอันนี้แล้วก็มากรอง เอช อี filter เห็นเขาบอกว่ารวมๆคือ ห้า ระดับ ห้า ชั้นนะครับ เวลาใส่เข้าไปก็สวมเข้าเฉยๆนี่แหละ ตอนนี้ไม่มีอะไรสวมเข้าไป จากนั้นก็เอาตัวฐานมาแล้วก็สวมด้านนี้ก่อนนะครับ ด้านนี้นะ ด้านนี้เข้าไปก่อน เสร็จแล้วเนี่ยครับ เข้าไปให้ตรงล็อกก่อนนะ ตรงล็อกนิดนึง โอเค เสร็จแล้วก็ดันเข้าครับ อ่า นี่คือเสร็จแล้ว เป็นการประกอบถังดักฝุ่นนะครับ เขาบอกว่ามีระดับ max ด้วยตรงนี้ ถ้าเกิดฝุ่นถึงนี่ก็คือ max แล้วพอแล้วให้สวมกลับเข้าฐานเพื่อที่จะดันฝุ่นออกนะครับ ก็คอยดู อย่าให้เกิน max นะ ถ้าเกิน max เนี่ยเขาจะมาอั้นอยู่ตรงนี้ ซึ่งมอเตอร์จะทำงานหนักมาก อันนี้เขาเขียนตามสเปคเอาไว้นะครับ ผมก็ เอามาแนะนำอีกทีเผื่อใครที่กำลังมองหาอยู่กำลังสนใจก็ ตัวนี้ก็น่าสนใจครับ ฟังก์ชันค่อนข้างดี ถัดมาครับ ตัวนี้เป็นก้านในการดูดฝุ่นในการที่จะขยายระยะดูดฝุ่นนะครับ หรือว่าด้ามก็ได้นะครับ ตัวนี้มีความสามารถในการขยายนิดหน่อย สังเกตดูตรงนี้ระดับของเขาทีๆนะครับ ผมเท่าตรงนี้แหละ เขาสามารถล็อกได้ทุกจุดเลยเนี่ยล็อกตรงนี้ก็ได้นะครับ ระยะมันตามชอบเลย มันถี่ดีนะครับ หลังจากนั้นเราก็เอามาสวมเข้าตัวเครื่องครับ สวมเข้าบริเวณนี้ เพราะว่าท่อตรงนี้เขาจะเป็นท่อนำฝุ่นนะครับ นี่นะ ท่อยาวๆนะครับ สวมเข้าไปบริเวณนี้ จนเข้าดังแก๊กก็ถือว่าเสร็จแล้ว อ่า นี่ครับ นี่คือเสร็จแล้วนะ คุณจะขยายระยะให้มันยาวขึ้น คุณก็กดตรงนี้ ด้านล่างตรงนี้ อ่า นี่ครับ นี่คือเสร็จแล้ว ชิ้นที่สี่ครับ ตัวนี้เป็นแปรงปัดนะครับ แปรงปัดจะค่อนข้างออกแบบมาได้ไม่เหมือนใครนะครับ เป็นรูปเกลียวมีสองแบบ ตัวนี้เป็นแปรงนุ่ม แล้วก็ ตัวนี้ก็แปรงนุ่ม ส่วนตัวนี้เป็นแปรงหยาบนะครับ มีสามแบบในตัว ก็เขาจะปัดฝุ่นแบบนี้ เหมือนจะมีระบบไฟตรงนี้ด้วยนะครับ ซึ่งการส่งไฟเขาจะส่งไปด้านล่างเนี่ยครับ ไฟจะมาตามท่อนะ เขาจะมีสามจุดนะครับ บริเวณที่เป็นขั้วแบบเนี้ย จะมาตามก้านจากตัวเครื่องนี้เลย ออกแบบมาเรียบร้อยแล้วตรงนี้ แล้วก็มีท่อตรงนี้ จุดหมุนเขานุ่มๆนะ ตรงนี้นุ่มๆดีนะครับ สังเกตดูเนี่ย อย่างนี้เลยขึ้นขึ้นลงลง เก้าสิบ องศานะครับ แล้วก็ด้านข้างเนี่ยก็ได้ประมาณ สามสิบ องศานะครับ ถือว่าโอเค แล้วก็เขาบอกว่าตรงเนี้ย ไม่เกิน สิบ เซน รู้สึกจะ แปด เซน สามารถที่จะเข้าใต้โซฟาใต้ซอกได้นะครับ มีล้อตรงนี้ด้วย พอมีล้อตรงเนี้ยทำให้เขาเลื่อนได้ดีนะครับ เขามีล้อตรงนี้ ปกติยี่ห้ออื่นจะไม่มีล้อ ทำให้มันขูดกับพื้น เสียงดัง แล้วก็พื้นเป็นรอย พื้นไม้เป็นรอย แต่ตัวนี้เขามีล้อยาง ตัวนี้เป็นล้อยางนะ พอเป็นล้อยางเนี่ย เขาสามารถเซฟพื้นให้เราได้เยอะพอสมควร สำหรับพื้นไม้ปาเก้ หรือพื้นกระเบื้องยางบางรุ่นนะครับ ก็จะ ค่อนข้างดูโอเค ใส่ใจรายละเอียดพอสมควร ตัวนี้ เขาบอกว่า เป็น เอฟ เอส วัน ยี่สิบเก้าจุดหก อ๋อเป็นรุ่นครับ power สามสิบ วัตต์นะครับ รวมๆก็ถือว่าโอเคทำได้ดี ตัวนี้มีขนนุ่มๆอยู่นะครับ แล้วก็มีล้อ ฉะนั้นสิ่งที่คุณจะเจอคือเขาไม่ขูดพื้นแน่ๆ ตรงนี้มีล้อประคองอยู่ มีแปรงนุ่มๆ น่าจะช่วย save พื้นที่สวยๆได้พอสมควรนะครับ ฟังเสียงก็ได้นะครับ เนี่ยครับ เป็นเสียงล้อมากกว่านะครับ แล้วเราก็เอามาประกอบครับ สวมเข้าไปแค่นี้เอง อ่า นี่คือเสร็จแล้วนะครับ ถ้าจะถอดก็กดตรงนี้แล้วก็ถอดออกนะครับ อ่า นี่นะครับ สวมก็สวมเข้า โอเค เสร็จแล้ว ในการประกอบเข้าตัวเครื่องนะครับ ให้คุณเล็งด้านล่างนิดนึง ให้ล้ออยู่ตรงกลางนะครับ หลังจากนั้นก็เล็งแบบนี้ แล้วก็สวมลงไปตรงๆเลยครับ อ่า นี่นะครับ โอเค ได้ยินเสียงตึงเมื่อสักครู่ก็คือเขาเปิดฝาของถังออกแล้วนะครับ ตอนนี้ฝุ่นสามารถหล่นลงไปในตัวเครื่องที่เป็นฐานได้แล้วนะ ในการดูดฝุ่นออกจากตัวเครื่องนะครับ คุณก็เอามาเสียบกับฐานเข้าไปแบบนี้ ค่อยๆกดนะครับ สังเกตดูฝานะ อ่า เนี่ยครับ เขาก็จะดึงฝุ่นออกอัตโนมัติ ตั้งแต่เปิดฝาแล้วฝุ่นก็จะหล่นลงไป มีคู่มือครับ คู่มือตัวนี้เป็นคู่มือภาษาไทยแล้วนะครับ แล้วก็มีไดอะแกรมตัวนี้เป็นใบรับประกันนะครับ รับประกัน หนึ่ง ปี แบตเตอรี่รับประกัน หก เดือนนะครับ สามารถสแกน register ได้เลย คู่มือครับ คู่มือค่อนข้างดูสวยเหมือนกับรุ่นก่อนๆที่ผมรีวิวไปแล้วนะครับ ผมชอบมากก็คือ Pet Vac เป็นของร้านเดียวกัน Pet Vac สามหกศูนย์ แล้วก็ Ultenic รุ่นก่อนหน้านี้ที่เป็นเครื่องถูนะครับ ตัวนี้เป็น Ultenic เอฟ เอส วัน เป็นเครื่องดูดฝุ่นสำหรับงานหนักเนี่ยครับ จะมีคู่มืออธิบายได้ค่อนข้างละเอียด มีวิธีการแก้ปัญหาด้วยครับ ตัวนี้เป็นวิธีการแก้ปัญหา วิธีสังเกตสีไฟต่างๆนะครับ แล้วก็มีอีเมล มีเบอร์ service ของทุกๆประเทศนะครับ อ่า โอเค ค่อนข้างสวย แล้วก็ถัดมาตัวนี้จะเป็นก้าน กรณีที่คุณจะถอดตัวเครื่องไปดูดบริเวณที่เป็นซอกนะครับ คุณก็เปลี่ยนหัว อ่า วันนี้เปลี่ยนหัวได้เลย แล้วก็หัวอีกแบบหนึ่งก็เป็นหัวแปรงครับ ตัวนี้เป็นหัวแปรงดูดโซฟานะครับ พื้นที่ขนาดเล็กแปรงปัดไปด้วยดูดไปด้วย แล้วก็อีกชุดหนึ่งจะเป็นกรองฝุ่นละเอียดนะครับ บริเวณก่อนที่จะเข้ามอเตอร์นะครับ แล้วก็มีถุงสำหรับเก็บฝุ่นอยู่ในฐานนะครับ ตัวนี้ให้มาอีกสองอัน มีอันนึงใส่ไปแล้ว แล้วก็ อีกหนึ่งชิ้นจะเป็น แปรงแล้วก็มีดครับ เอาไว้ตัดฝุ่นเศษผมที่จะเข้าไปยังแปรงปัดของตัวฐาน ตัวที่สัมผัสกับพื้นนะครับ ถ้าเกิดมีเศษผมเข้าไปเนี่ยก็เอาตัวนี้ขูดแล้วตัด ซึ่งตัวนี้เคยเจอลักษณะคล้ายๆตัวนี้อยู่ใน Pet Vac สามหกศูนย์ นะครับ จะเป็นกรณีที่ผมเยอะๆบ้านไหนผมเยอะเนี่ย ผมเข้าไปยังแปรงเกลียวแน่ๆนะครับ คุณก็เอาตัวนี้ไปตัดผมแล้วดึงออก แล้วก็เอาแปรงปัดตัวนี้ปัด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 อีกทีนึงนะครับ แล้วก็สุดท้ายเป็นปลั๊กไฟบ้านครับ คุณสามารถเสียบเข้าไปตรงๆแบบนี้ได้เลยนะครับ เสียบเข้าไปแล้วก็อีกฝั่งหนึ่งเสียบกับไฟบ้าน ตอนนี้ระบบเริ่มชาร์จไฟแล้วนะครับ กินไฟอยู่ที่ประมาณ สี่สิบ วัตต์โดยประมาณ เครื่องก็กำลังชาร์จครับ ตอนนี้ชาร์จแบตดวงที่สามนะครับ ในการชาร์จสามารถทำได้สองแบบนะครับ ก็คือปล่อยให้เขาชาร์จกับตัวเครื่องแบบนี้ก็ได้ หรือคุณจะถอดแบตเตอรี่ออกมาแบบนี้ แล้วก็เอาแบตเตอรี่มาเสียบเข้าด้านหน้าก็ได้นะครับ เสียบแบตเตอรี่เข้าไปตรงนี้ ก็ได้เช่นเดียวกัน นะครับ พอเสียบเข้าไปแล้วก็ตัวไฟแบตเตอรี่ก็จะขึ้นด้านล่างตรงนี้นะครับ ถือว่าเป็นการชาร์จอยู่ก็ปล่อยเข้าไปนะครับ เครื่อง Ultenic เอฟ เอส วัน รุ่นนี้มีพัดลมอยู่สองชุดนะครับ ชุดหนึ่งคือเป็นมอเตอร์ในการดูดฝุ่นจะอยู่ที่ตัวเครื่องเล็กนะครับ สามารถควบคุมได้โดยการกดปุ่มนี้นะครับ ปุ่มนี้นะ แล้วก็พัดลมอีกตัวหนึ่งจะอยู่ด้านในฐานตรงนี้นะครับ บริเวณนี้ก็จะมีพัดลมเอาไว้ดูดฝุ่นมาเก็บในถุง ถุงที่อยู่บริเวณกลางเครื่องตรงนี้นะครับ แยกเป็นสองชุด ชุดที่สองสามารถควบคุมได้ด้วยตัวนี้ ถ้ากดกดตัวนี้ชุดที่สองจะทำงานนะครับ ปกติแล้วเครื่องดูดฝุ่น Ultenic เอฟ เอส วัน ก็จะอยู่ท่านี้นะครับ ถ้าเกิดคุณเอาวางไว้ข้างผนังอะไรพวกนี้นะ คุณก็ หยิบแบตเตอรี่ขึ้นมานะครับ แล้วก็สวมแบตเตอรี่เข้าไปตรงท้ายเครื่องแค่นั้นเอง อ่า นี่ก็เสร็จแล้วนะครับ หลังจากนั้นใช้มือเดียวนี่แหละครับ ดึงเครื่องขึ้นมาได้เลยนะครับ เพราะว่าของเขาไม่ได้ล็อกนะ แล้วคุณก็เอามาปิดฝานิดนึงนะครับ แค่นี้ก็พร้อมใช้แล้วนะครับ ในการเปิดเครื่องใช้งานก็กดปุ่มนี้แล้วก็เริ่มดูดฝุ่นได้เลย